ครับ เรา จะลองมาปฏิบัติกัน ดูนะครับ ในการปฏิบัติ การถ่ายภาพ outdoor เริ่มแรก เราต้องไปดู location ก่อนว่าลักษณะของ location เป็นอย่างไรอะไรต่างๆเป็นอย่างไรเพื่อที่จะมาเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมนางแบบให้พร้อม ที่จะไปถ่ายเตรียม อุปกรณ์ต่างๆที่จะประกอบ ให้พร้อมนะ นี่คือขั้นที่1นะเริ่มแรกเราก็ไป ดู location สำรวจ location สำรวจในเรื่องแสงในเรื่องทิศทางในเรื่องของการตั้งกล้องอะไรต่างๆให้พร้อมนะครับ ขั้นที่2ก็คือนัด วันเวลานัดนางแบบมา ให้ได้ตาม เวลาที่ต้องการ ครับถ้าผิดเวลาแสงก็จะเปลี่ยนทิศทางการควบคุมฝูงชน อะไรต่างๆมันก็ลำบากไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ ขั้นที่2ก็คือนัดเวลาไปถ่ายกัน ไป ออกกองถ่ายกันนะครับ เริ่มเลย นัดเวลาเสร็จมาถึงกองถ่าย อันดับแรกเรามาเซตเครื่องไม้เครื่องมือกันก่อนนะครับ เซตกล้อง กล้องวางตรงนี้ มุมได้ไหม จะถ่ายแบบตรงนี้ มุมต้องเหมาะสมให้เห็นอะไรได้บ้างนะครับ นี่คือเตรียมกล้องดูทิศทางของแสงเตรียมแสงให้ถูกต้อง มันเป็นขั้นต่อไปขั้นที่3นะครับดูแสงดูทิศทางของแสงไว้ ให้ถูกต้อง ขั้นของการเตรียมนางแบบเป็นขั้นที่4นะครับ ขั้นที่4ก็ ไปเตรียมนางแบบเตรียม prop ให้พร้อม เริ่มด้วยการ แต่งหน้า ให้เหมาะสม นะครับ ดู ให้ได้อารมณ์ ตามต้องการนะให้เข้ากับ สถานที่ที่เราจะถ่ายเรื่องราวที่เราจะ นำมาใช้ นะครับ แต่งหน้าอย่าง ตอนนี้ เรามาถ่ายที่ ท่าเรือ เราก็แต่งหน้าค่อนข้างที่จะ เข้มนิดหน่อย ไว้ให้ contrast ลักษณะมันก็จะได้สดใส นะครับ contrast กับ ธรรมชาติ นะครับ ก็จะดูดี ก็จะ ทำให้นางแบบเนี่ยสดใส มากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็มาเตรียมในเรื่อง costume ให้เหมาะ กับ เรื่องราวเหมาะกับบุคลิกเหมาะกับสถานที่ วันนี้เราเตรียมให้นางแบบ แต่งชุดแบบสบายๆนะครับ มี กางเกงยีนที่ ขาดขาดเพื่อที่จะให้เข้ากับอารมณ์ความรู้สึกแต่งตัวแบบให้สามารถที่จะทำงานได้ให้สามารถที่จะ work ได้ ในบรรยากาศอย่างนี้นะครับ เมื่อนางแบบพร้อมแต่งกายพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วมาทดลองเข้ากล้อง ทดลองในเรื่องแสงก่อนทิศทางของแสง ได้ไหมจะแก้แสงอย่างไร นะครับจะเพิ่มแสงตรงไหน ให้เข้ากับบรรยากาศให้ดูแล้วสดใส แสง background เป็นยังไงได้ไหมจะต้องดูรายละเอียด ให้หมด นะครับ ก็ทดลอง ถ่ายภาพดูสักภาพสองภาพแล้วมาแก้แสงแก้ ทางด้านเทคนิคกันเอานะครับพอเสร็จแล้วเริ่มมาถ่ายเลย นะครับลุย ก็จะได้ภาพออกมาสวยงาม ก็จะได้ภาพออกมาได้ ตามความต้องการที่สามารถ เล่าเรื่องราวแล้วก็ให้บรรยากาศให้อารมณ์ ความรู้สึกตามที่ท่านต้องการได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในการถ่ายภาพ คนที่จะถ่ายภาพได้ดี จะต้องเลือกถ่ายภาพ outdoor ที่ มี location ที่เหมาะสม สามารถ เล่าเรื่องราว สามารถให้ความรู้สึกได้ ตามความต้องการของคนถ่ายภาพ แล้วให้ อารมณ์ความรู้สึกกับ ผู้ จ้างผู้ ชม ได้อย่างดีนะครับ